ขวา
ถ้าพูดอย่างตาจะไม่ได้ยิน
ลองปิดหูขวาสิครับ
แล้วปิดหูขวายังไม่ได้ยิน
อย่าเพิ่ง
ยังไม่ได้ยิน
ผมมีวิธีเทส ปิดไว้ครับ
ยังไม่ได้ยิน
ปิดไว้ครับ
ปิดขวาไว้
ปิดขวาไว้ผมมีวิธีเทส ปิดขวาไว้ ได้ยินไหมครับ
ขวาได้ยิน
นะ
ได้ยินบ้าง ก็ดีขึ้นนะไม่ได้ยิน ได้ยินมากกว่าคราวที่แล้ว
จากหูที่ไม่ได้ยินเลยนะ
แต่ตอนนี้ไม่ได้จะพูดไม่ได้ยิน
จากหูเป็นศูนย์เนี่ยนะ
ฮะ
สัก 10% ได้ไหม 15% ได้ไหมครับขึ้นมา
5% ได้หรือไม่
5นะ
5% นะ
โอเคก็แปลว่าบันไดขั้นที่หนึ่งขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว
ดีขึ้น
มันจะขึ้นขั้นที่สองโดยอัตโนมัติมันเอง โดยธรรมชาติ
อาจารย์ไม่ได้ยินเลยตายสนิท
ครับ
หมอเขาเครื่องดูเขาบอกมันหมดอายุใช้งาน หมอทั้งหมอไทยทั้งหมอฝรั่ง ก็บอกว่าแล้วก็ให้เครื่องฟังมา
ครับ
ผมก็ใส่
ครับ
แล้วใส่จนรำคาญก็เลยเกลียดใส่ไม่ได้ประโยชน์เสียรำคาญหูเครื่องฟังมันดูดเสียงไม่ได้
ครับ มันได้แต่ซาวแต่มันไม่ได้ noise นะ
ไม่ได้
noise ไม่มี
เครื่องฟังมันเทคนิค
noise ไม่มีมันก็แยกภาษาไม่ออก
มันแค่ไมโครโฟน มันใช้เทคนิคดูดมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา ถ้าภาพเรามันไม่ได้แล้วข้างในเครื่องมันก็ช่วยอะไรไม่ได้
ครับ
นะเครื่องมันเป็นวัตถุ แต่ว่าไอตัวรับเสียงของข้างในที่เป็นธรรมชาติเนี่ย เขาว่ามันหมดอายุ
ครับเอาล่ะ
ก็ไม่เป็นไร
ข้อมูลทั้งหมด
ขวา
ผมรู้ดีว่าเครื่องฟังก็ตามที ท่านไม่ได้ออกเงินสักบาทเดียวรัฐบาลเนเธอร์แลนด์ออกให้
ก็ฮะก็ประกันป่วยออก
ถามว่าใช่นะใช่นะ อยากจะบอกคนทั้งโลกไม่บอกว่าอย่าไปใช้มันเลยประมาณนั้นได้ไหมครับ
ผมบอกคนไม่เชื่อแล้ว ก็บอกไม่ต้องมาใช้
บอกฝากดวงดาวไว้แล้วกัน
ใช่ใช่ใช่
มนุษย์รุ่นนี้ไม่เชื่ออีก30 ปีก็จะมารู้เองนะคนรุ่นเก่ารุ่นใหม่
ใช่ ไม่ประโยชน์ผมก็ว่าไม่ประโยชน์เสียเงินเยอะแยะ เครื่องฟังหูนะ1,000 ยูโรนะ
เห็นไหม
1,000 ยูโรก็40,000 บาท 3-4 หมื่นบาทแพง
ขออนุญาตนะครับ
กว่าเมืองไทยเยอะอ๋อ
ในฐานะที่เป็นประชาชนของเนเธอร์แลนด์ที่ถือว่าเป็นศิลปินแห่งชาติของเนเธอร์แลนด์ อันที่สองไม่พอ
เขาไม่เรียกศิลปินแห่งชาติแบบไทยเขาเรียกศิลปินที่รัฐบาลอุปถัมภ์
จบข่าวพอกันแล้วครับนะไทยเหมือนกัน
คล้ายๆ แต่มันไม่เหมือนเกียรติมันคนละอย่าง
เอาล่ะฟัง
คนไทยมันต้องเกียรติ
ต่อ อายุก็ เท่าไหร่ไม่เห็นมีบอกอายุไว้เนี่ย
77
77 ปีเนาะ ฟังดีนะครับ
77
คำพูดต่อไปนี้ ถ้าเด็กเกิดวันนี้วันนี้ อีก30 ปี
อืม
หรือ40 ปี
อืม
เด็กรุ่นนั้นจะได้ฟังเสียงท่านเอาไว้เพราะฉะนั้น
อืม
บอกคุณเรียกว่าชื่ออะไรเนี่ยให้ชาวโลกเขารู้เสีย
อ๋อชวลิตเสริมปรุงสุข
เห็นไหม
30 ปี
จารึกไว้ดวงดาวเลย
ใช่
ผ่าน YouTube บ้านเราทีวี
ส่ งดาวเทียมออกไปแล้ว
ใช่ฝากไว้เรียบร้อย ชาวลิต เฉลิมปรุง
เสริมปรุงสุข
เสริม อีกครั้งหนึ่ง
เสริมปรุงสุข
ชาวลิตเสริมปรุงสุข
เสริมปรุงสุขสุข
Yes you have something นะ No sure How did you take him
<laughs> ยิ้ม
ยิ้มอย่างเดียวสาวนี่ยิ้มอย่างเดียว
ยิ้มอย่างเดียว
หลานสาว
ยิ้มมีความสุข
หลานสาวเขายิ้มนะเราต้องดูแลเขา ประคับประคองเขา
เขาเห็นเรามีความสุขเขาก็มีความสุขไปด้วย ดี
เขาเข้าถึงศิลปะ
ใช่
ที่คนรุ่นท่านนะ มอบให้กับเขาไปเขาไป คนนี้ก็ได้สวยงาม
ศิลปะเป็นเรื่องของพลังจิตมันเราพวกเราจะเข้าใจเรื่องจิตง่ายกว่า
ครับ
คนที่อาชีพอื่น เดี๋ยวผ่านทุกอย่างผ่านทางจิตทั้งนั้น รับด้วยจิต ศิลปะไม่ได้รับด้วยวัตถุ
ครับ เอาละบ้านเราขึ้นมาแล้วจิตนิยมขึ้นเลยครับ
ใช่
ผมใช้ว่าจิตศาสตร์นะครับ
แต่บ้านเรามันหนักวัตถุนิยมมาก
ไม่เป็นไร
เพราะฉะนั้นจิตก็ต้องต่อสู้
กัน ให้กับไป
วิ่งไปใช่
ที่สุดแล้วเต่าก็ชนะจะได้แหละเนาะ
ใช่ เราก็วิ่งอยู่กับที่ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องไปแข่งไม่ต้องแข่งกับใคร <laughs>
<laughs>